เอาละครับผมสวัสดีนะครับ ชาวมิวโทเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโอจากช่องของ WhatdaGames นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสกิลที่หลายๆ คนเนี่ยจะต้องรู้นะครับ หลายๆคนผมเห็นคำถามในเพจนะครับ ซึ่ง มีลูกเพจถามมาว่าพี่ครับเราเรียงสกิลยังไงเราเรียงมั่วได้หรือเปล่า แล้วก็บางคนก็บอกว่าผมนี่เรียงทั้งหมดเลยเอาสกิลใส่ทั้งหมดเลยมันเป็นอะไรหรือเปล่าตอนฟาร์มนะครับหรือว่าตอนตีบอสเนี่ยใส่สกิลทั้งหมดเลยมันได้หรือเปล่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าการเรียงสกิลเนี่ยเรียงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรียงดีเนี่ยก็เปลี่ยนในทางที่ดีไปเลยเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเรียงมั่วๆก็คือเอาใส่มันทั้งหมดทุกสกิลเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ถ้าเราเรียงถูกต้องเนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจาก เรามามั่วกันดีกว่านะครับ ว่าใส่ไปทุกสกิลนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราตั้งค่าสกิลเนี่ย เรากดไปที่การตั้งค่าถูกต้องไหมครับ แล้วมันจะมีการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 โหมด ก็คือโหมดธรรมดากับโหมดต่อสู้ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ละไว้ก่อน ผมจะมาดูที่โหมดธรรมดานี่ก่อนนะครับ คือตรงนี้ต้องอธิบายนะครับว่าอะไรที่เรายัดใส่ตรงนี้มันจะใช้สกิล ถ้าเราไม่เอาใส่มันก็จะไม่ใช้ หมายความว่าถ้าเราเอาสกิลนี้ออกนะครับ สกิลนี้ก็คือเป็นสกิล barrier เนาะ สกิล barrier วิญญาณ เราออกมันจะใช้ไหมมันไม่ใช้นะครับ มันไม่ใช้เลยนะ เอาอะไรอยู่ในนี้มันก็จะใช้ ถึงแม้ว่าอยู่ตรงนี้ จะมีหรือไม่มีก็ตามนะครับ เช่น อยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มี แต่อยู่ตรงตั้งค่าตรงนี้มันมี มันจะใช้นะครับ มันใช้จากตรงนี้ โอเค อันนี้คือข้อแรกที่เราจะต้องรู้เป็นข้อเท็จจริงนะครับอ่ะคราวนี้ ผมจะเริ่มจากการใส่มันทุกสกิลเลยนะ ลูกบอลพลังก็ใส่นะครับ อุกกาบาตก็ใส่นะครับ เสาเปลวไฟ มีคือแบบว่า มีอะไรใส่อันนั้นอ่ะ ใส่ไปทุกอันนะฮะ ใส่ไป โอเค เมื่อใส่ไปอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เรามาดูกันนะครับว่า เราเปิดใช้งาน แล้วเราก็มาตีนะ โดยตรงเนี้ยผมบอกว่ามันเป็นตรงหลักนะอย่างที่ผมบอกไปนะ ตรงเนี้ย มันไม่เกี่ยวกันนะ มันไม่เกี่ยว มีหรือไม่มี มันไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวอยู่ที่ ตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วถามว่า อ้าว เฮ้ยทำไมไม่เกี่ยวแล้ว ตรงนี้เรามีไว้เพื่ออะไรนะ ต้องบอกก่อนว่าสมมติว่าเราใช้สกิลอยู่ตรงตั้งค่านะประมาณ5สกิล แต่พวกนี้ก็คือแบบเราอยากกดใช้เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ เอาละ เราตั้งค่าเสร็จแล้ว เรามาดูซิว่าถ้าเรากดต่อสู้อัตโนมัติเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาจุด นะ แต่หลายคนที่บอก อ้าว มันก็ตีสิครับ ถูกครับ มันตี <laughs> ไม่บอกว่ามันไม่ตี โอเค แต่เรามาดู มันกำลังเขียนว่ากำลังต่อสู้อัตโนมัติใช่ไหมครับ แล้วก็ดูแต้มนะครับ ดูแต้มก่อนนะครับ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ โอเค 399มาดู 399 403 400 เสร็จแล้วเรามาเรียง skill ที่แบบว่า จำเป็นที่มันใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่า โหมดธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ลองเอา skill เดี่ยวๆออกอุกกาบาตเราไม่เอา skill ไฟมีก็ไม่ใช้อยู่แล้ว <laughs> เอาออกนะครับ สาบแค้นเอาออกนะครับ อันนี้ไม่ใช้นะเปลี่ยนไม่รู้จะไปเปลี่ยนใครนะครับ อันนี้มันก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ถามว่าบางคนถามไอ้นี่คืออะไรครับผม อันนี้มันเป็นเหมือนตีธรรมดาครับ เหมือนตีธรรมดา ถ้าเป็น Mu PC ก็แบบเหมือนเราคลิกเอานะครับ แล้วก็ อันนี้ถ้ามีเปลวไฟนรกของมันจะใช้นะครับ มีแล้วเลเวลสูงๆเนี่ยเปลวไฟนรกใช้ได้ไหมใช้ได้ เพราะว่ามันจะเร็วขึ้นอยู่ครับ มันจะเร็วปุ๊บมาเลยนะครับ แต่ถ้า เขาเรียกว่าเลเวลแรกๆเนี่ย การดูดของมันยังมี delay อยู่ แล้วก็เวลาเอาลงพวกเบลาทอหาลูกแก้วอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ เหตุผลเพราะว่า มันช้าแล้วมันตีใกล้ สมมติเบลาทอเนี่ยกำลังจะโดดบอสตีแอะตายนะฮะเราตายไหม <laughs> โอเค อ่ะตัวเนี้ยสังเกตนะครับ สังเกตถ้าผมเอา skill buff จริงๆเนี่ยเอา skill buff ไปไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวมันจะใช้เองนะครับ ตอนนี้มี skill หลักๆที่ใช้อยู่ประมาณนี้ อ่ะ สังเกตนะครับ 422 432อ่ะ สูงสุด 432อ่ะ 420 425 428อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า skill แบบไหนที่ไม่สมควรเอามาใส่นะครับ แล้วมันทำให้มันฟาร์มช้า หรือแบบว่ามันฟาร์มไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปดูในตัว skill ก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า skill ที่ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ก็คือ เสาหินไฟครับ เสาหินไฟกับอุกกาบาตนะ เพราะว่ามันเป็น skill เดี่ยว คอยดูนะครับ สมมติว่าผมเอา skill อุกกาบาตใส่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอยกเลิกไปก่อนเนาะ อันนี้เราดูไปแล้ว ผมจะเอา skill อุกกาบาตใส่ นะครับเอาอุกกาบาตนะ เอาอุกกาบาตเข้าไปปุ๊บ เอาเปลวไฟเข้าไปด้วยดีไหม <laughs> เสาหินไฟนะ เอาอุกกาบาตลงไปก่อน อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ ขอดูนิ่งๆที่สุดก่อน คือตอนแรกเพื่อนอาจจะเห็นเลขมันกระโดดว่าเฮ้ยทำไมเลขมันกระโดดเยอะจัง ซึ่งไออาการเลขกระโดดเนี่ยบางทีเพื่อนเคย warp เข้ามาใช่ไหมครับแล้วบางทีสมมติว่าเราเคยตีได้300เนี่ยเราจะตีได้400ถึง500รู้สึกเฮ้ยทำไมมันได้เยอะจังนะเหตุผลก็คือบางครั้งพอเรากดหยุดเนี่ยปุ๊บมันจะมีมอนที่ไม่ตายแต่มันเกือบจะตายไงมันเกือบจะตายแล้วมันใกล้ตายแล้วแล้วเกิดมายิงปุ๊บมันก็เลยมองว่าเราฆ่าได้เร็วมากนะครับทำให้เลขมันกระโดดเวอร์นะครับแต่คือ damage จริงอ่ะมันจะอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยตอนนี้อ่ะ39 39กว่า39 394 395 394 396อันนี้คือแบบนี่คือนิ่งแล้วนะนี่คือนิ่ง นี่คือนิ่ง 39 กว่า อ่ะจะสังเกตเห็นว่าพอเอาอุกกาบาตเข้ามาปุ๊บมาก็คือมันทำให้เราเสียเวลาแบบเวลาเราจะใช้ skill ครับมันแต่นี่มันจะตีกลุ่มมันต้องมาตีตัวเดียวเนี่ยตุ้มๆเสียเวลาตายตัวเดียวมันก็เลยทำให้ช้านะครับ อันนี้ก็คือทำให้มันช้านะครับ ถ้าเราเอา skill อื่นเข้ามา ถามว่ามัน skill อื่นมีบทบาทมากไหมโอเค เรามาดูนะครับ จริง ๆ มันก็เลือกอยู่นะครับ อันนี้ไอ้แม่เดี๋ยวมอนจะตายพอเรากดตีที damage พุ่งชวบเลยนะ โอเค คราวนี้ ไอ้คำว่ามันเลือกคือยังไง สมมติว่าเราเอาเปลวไฟนรกเข้ามา แล้วเราเอาเมื่อกี้เอาเสาหินไปด้วยใช่ไหมเสาหินไม่ทำงานนะครับเสาหินไม่ทำงาน เพราะว่าสมมติว่ามันเรียง skill เป็น skill พิษก่อนนะครับเนี่ยมันจะเรียง skill นี้นะครับ skill พิษแล้วก็ skill ผีไม่ใช่สิ skill นี้ก่อน skill นี้นะครับ แล้วก็ buff ก่อนสิ buff skill นี้ skill นี้ skill ผี skill พิษแล้วคราวนี้คือมันตายก่อนไง ยังไม่ได้เปลวไฟเลย อ่ะสมมุติเราเอา Hellfire เข้ามาเอา Hellfire เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ลองดูรอบนะรอบแรก damage มันจะกระโดดไม่ต้องตกใจนะครับ38เท่าไหร่เมื่อกี้398 384 389 384 384แล้วก็มาดูสูงสุดหน่อย 409อยู่ประมาณนี้392 390โอเค อ่ะ stop นะครับ โอเค คราวนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความสำคัญของการเรียง skill หรือว่าจัด skill เนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เพราะว่าถ้าเพื่อนเรียงมั่วหรือว่าเรียงผิดหรือว่าใส่ทั้งหมดเลยนะครับ มันเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นแทนที่เมื่อกี้อยู่ที่ 39แทนที่เราจะได้ 430 กว่า ซึ่ง damage ที่เพื่อนเห็นเนี่ยมันนับเป็น B หรือว่า billion หรือว่าหลักพันล้านนะครับ ง่ายนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยสมมติว่าเราตีไปนะครับมันได้ประมาณ 4 คือ B หนึ่งก็คือ 1,000 ล้านนะแล้วก็ 4,400 เรียกว่าไงดี 400 พันล้านไม่ใช่อันนี้คือ โทษทีเป็น damage M M คือล้านนะ M คือล้านนะ400 กว่าล้านเนี่ย มันตีมันเฉลี่ยบอกว่า EXP ต่อนาทีหมายความว่าใน1นาทีแล้ว400 สมมติว่าแทนที่จะได้ 440 ล้านเราได้ 400 ล้านเนี่ยผ่านไป 5 นาทีก็ 4 5 20อ่ะ200 ล้านเนี่ยห่างกันไปเยอะแล้วเนี่ยก็คือข้อเสียมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย skill เนี่ยเราจะเรียงมั่วๆไม่ได้นะครับผม
สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ แล้วชอบใจเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำเนื้อหาสาระดีอย่างนี้มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ